สวัสดีจากเท็กซัสอเมริกาค่ะข้าวห่อสามีวันนี้ว่าทำไก่ทอดกรอบกินกับครีมซอสเห็ดนะคะแล้วก็กินคู่มันบดค่ะบอกเลยว่าเมนูนี้เด็ดมากโทกลูกตั้งพอตั้งลูกบ่าวเลยค่ะส่วนแววกินอาหารไทยเพราะว่าเอือนอาหารฝรั่งแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยทำง่ายๆค่ะแววมักไก่แววชายเกลือนะคะแล้วก็ผงพริกไทยดำค่ะใครอยากเพิ่มความเผ็ดก็ใส่ปาปริก้าเพิ่มไปนะคะแล้วก็ตามโดยผงกระเทียมค่ะหลังจากนั้นเราก็ใส่ออริกาโนอันนี้ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะแค่เพิ่มความหอมเท่านั้นแล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบค่ะว่าใช้แป้งโกกิแล้วก็มักให้เข้ากันทิ้งไว้อย่างน้อยประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือว่าใครจะทิ้งไว้ข้ามคืนก็ได้ เดี๋ยวเรามาทำซอสครีมเห็ดกันต่อค่ะ อันนี้เอาไว้กินกับไก่กรอบแบบนี้หรือว่าเอากินกับสเต็กก็อร่อยเหมือนกันค่ะใช้เนยจืดนะคะให้ละลายแล้วก็เอาหัวหอมกับหัวเทียมที่เราสับไว้ในละค่ะมาผัดกับเนยผัดให้มันสุกดีแต่ว่าไม่ต้องถึงกับไม้แล้วก็เอาเห็ดสไลด์ที่เราทำไว้นะคะมาผัดค่ะปรุงรสง่ายๆเลยค่ะว่าใช้เกลือผงปรุงรสผงกระเทียมแล้วก็ผงพริกไทยตามนั้นเลยค่ะผัดจนกว่าเห็ดจะสุกพอเห็ดสุกแล้วนะคะใส่ตัวครีมลงไปครีมนี่ก็จะเป็นครีมที่ไว้สำหรับทำอาหารหรือว่าไว้ใส่ในกาแฟพวกนี้นะคะใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นนมสดหรือว่าเป็นแบบนมคาร์เนชั่นบ้านเราได้เลยนะคะที่เป็นนมนมสดนะคะหลังจากนั้นเราก็ใส่แป้งข้าวโพดผสมน้ำไปนิดนึงนะเพิ่มความเข้มข้นของซอสค่ะชิมรสชาติตามที่เราต้องการแล้วก็ตุนไฟอ่อนๆนะคะจนกว่าซอสมันจะเข้มข้นแล้วก็เสร็จแล้วค่ะแค่นี้เลยชิมรสชาติตามที่เราชอบค่ะไม่ต้องเข้มมากนะคะเพราะเดี๋ยวจะเราไปราดกับไก่ค่ะแค่นี้ก็ได้ซอสที่อร่อยมากๆเลยค่ะส่วนไก่นี้เราก็เอามาซับนะคะเสร็จแล้วก็คือข้างในยังมีความแบบจุยซี่จุยซี่อยู่เลยนะคะแต่ว่าหนังเนี่ยมีความกรอบคือร่อยมากเลยวันนี้จะเสิร์ฟคู่กับมันบดค่ะใครจะกินกับข้าวสวยก็ร่อยเหมือนกันค่ะเสร็จแล้วก็เอาไปจัดกล่องเขาให้กับสามีกันค่ะหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ ทำไมได้ <laughs>
ติดตาเพียน
น่ากินมากทุกคนเออ ส่วนอันนี้จะเป็นของเจคอบนะเจคอบไม่ชอบกินครีมก็แบบก็เลยใส่เป็นข้าวโพดให้เจคอบแทนค่ะส่วนแววนี้เอือนานฝรั่งอย่างแรงค่ะแววทำพะแนงเนื้อเอาไว้ใส่ตู้เย็นแล้วก็เอามาอุ่นค่ะบอกเลยว่ามันเข้มข้นน่ากินมากเลยทุกคนเดี๋ยวไปกินข้าวกันค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาเลยเอาหน่ะกินเลย พอพอทำแกงพะแนงเนื้อไว้ว่าใส่ตู้เย็นไว้เอามาอุ่นนะน่ากินมากแกงพะแนงเนื้อ มาค่ะมากินข้าวกัน
ไม่ไม่ใช่
อือฮึ พะแนงเนื้อนะ ค่อนๆเลยอะ โอ้ อืม นี่กันหรอ
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่เลยล่ะ อืม
ยอน
อืม
ยอน
ร้อย
คอน
อืม อืมร้อยมากแกงพะแนงเนื้อแบบ เนื้อติดมันน้อยๆอืมได้แรง อืมความเข้มข้น อืม อืม ร้อยสองเลยครับเกิน ร้อยหรอ ร้อยอะ ร้อยมา
ไร
อืม
มะค่ะ
อืม
มะค่ะ
มาค่ะน่ากินมาก เดี๋ยวก่อน
ไว้
อืม
ไว้
อืม rice อืม ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย.